พบกับเขาเลยครับ เจ้าของบทเพลงไก๊ไก่ และวันนี้นะครับ กระตุ้นให้เลือดไปเลี้ยงสมอง ไม่งั้นเขาจะยืนนิ่งและหลับไปเลยนะครับ กินเหรอ โอ้ เวลาจะกินแล้วก็คอยจะสำลักนะครับ และ โอ้ย ยุง โอ้ยโอ้โห กัดเลือดแดงเป่งเลย อย่าเก่งอย่าเก่ง อย่าเก่ง
สะใจมึงหรือยัง
บทเพลงไก๊ไก่ได้รับความนิยมเหลือเกินครับหากแฟนๆท่านใดอยากจะได้เพลงไก๊ไก่ไว้ในมือถือเนี่ยควรจะทำยังไงดีครับ
ง่ายๆครับยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดดอกจันครับ
และเผา อันนี้บุญกุศลถึง
<laughs> ไม่ถึงครับ
แสดงว่ามีมาร
มีนี่แหละครับ แต่ถ้าเพลงเพื่อนผมก็คนหน้าใส
คนหน้าใสนะครับถ้าชอบแล้วครับผมกด499188
429188
494
424 499
494
4944567
คนหน้าใส494188
494188
ครับผม
แหมผมฟังรายการวิทยุส่วนมากจะเปิดแต่เพลงนี้นี่สดๆแล้วอันนี้ร้องเพลงเขาได้ป่ะของคุณเท่ง
อ๋อได้พอได้ครับ
สักนิดได้ไหมเป็นขวัญหูของผม
ได้ครับเพลงนี้เหมาะกับครอบครัวและเพลงคนหน้าใส
คนหน้าสักนิดนึงนะ
ครับผม
ครับ
อย่า
โอเคครับ
ไอ้คำว่าสักนิดเนี่ยมันต้องหมายถึงว่าสักท่อนหนึ่ง
เยอะไปพี่ผมต้องการแค่นี้แหละครับอย่าแค่นี้พอเลย ให้คนจำให้คนอยากฟังครับ
อย่า
อย่าพอแล้ว
อย่าฟังแล้วมึงอย่า
4294
494 188 นี่ข่าวไปเจอแฟนคลับที่เขาสามมุกเลย
ลิงครับนั่นแหละฮะแฟนคลับไก๊ไก่เลยครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
คุณลองเป็นลิงนี่ผมลองให้กล้วย
ครับ
ไก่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 
จริงๆผมไม่อยากเป็นนักร้องครับผมอยากเป็นนักมวย แต่ดีนี่คุณแม่อยากให้ร้องเพลงฮะนี่คุณแม่ตัดให้ครับผม
เหรออันนี้ขนไก่จริงๆฆ่าไก่ไปกี่ตัวครับเนี่ย
ๆขนไก่แท้ๆเลยครับ อันนี้ประมาณ67ตัวครับ
60กว่าชีวิต
ครับผม
สังเวยชุดนี้
ใช่ครับ
เป็นนักร้องที่บาปหนาที่สุดครับท่าน ผมทำไมชอบเป็นนักมวยครับ
เด็กๆผม
อ๋อเด็กๆคือนักมวยข่มขืนคุณแม่คุณ
ไม่ใช่ครับคือเด็กๆครับตอนอนุบาล3ครับผมโดนเพื่อนลุมตีครับ
อ๋อทำไมครูไม่ห้ามอ่ะ
ครูหัวโจกเลยครับ นี่137เข็มฮะเพื่อนเอาขวดนมตีครับ
ถ้าโกนผมเราเห็น
แผลเป็นเต็มหัวเลยครับ
นี่ยังไม่ได้โกนเลยเนี่ย
ยังครับ
เลย ถ้าโกนเห็นกะโหลกเลยนะผมว่า
ครับ ผมอยากเป็นนักมวยครับแต่ชีวิตผมก็ไม่สมหวังครับเพราะว่าคุณแม่อยากให้เป็นนักร้องครับ
โอ้
ครับคุณแม่ผมชอบ พี่จ่อยครับจ่อยไม้ทองคำนะครับ
โอ้จ่อยไม้ทองคำแล้วใครครับที่ชอบแม่คุณ
อีกคนกำลังฮิตเลยครับคุณพ่อก็ชอบคุณแม่ก็ชอบ
ใครครับ
โตโน่
เหรอ
ครับแต่ผมหล่อสู้พี่เขาก็ไม่ได้หรอกครับ
ผมไม่ต้องบอกหรอกครับเงาเขาจะดูดีกับมึงเลยฮะ
โอ้ถ้าเดินอย่างนี้ก็อย่าเกิดเลย
โอ้เพื่อน
น่าสงสารนะเกิดมา
เฮ้ย นี่ใส่เสื้ออะไรอ่ะ
ผมใส่เสื้อไก่ไก่ครับ
โอ้โหยังไม่ใส่เลย
ผมขอมาจากพี่โหน่งเฮียชา
นี่เลยอย่าไม่ใส่ไปลางเขาใกล้ตายแล้วรู้เปล่า
ใกล้ตายเลยเหรอ
เออใกล้ตาย
โอ้ย
คือ
ใส่กางเกงอย่างเงี้ยแกอย่าตดนะ
ทำไมอ่ะ
นี่ถ้าตดหลุดยันเข่าเลย
คนที่มีไลฟ์สไตล์เหมือนฉันเนี่ยแบบเป็นทอมเนี่ยเขาก็จะเดินแบบนี้แล้วก็เอาไหล่อ่ะต้องห่อไว้เดี๋ยวนมใหญ่
ฉันว่าแกทำอะไรก็แล้วแต่แกลดพุงแกหน่อยแล้วกัน
โมโห คนมันชอบแบบนี้ไงเพื่อน
นี่ยังไม่ขึ้นเวทีมึงใส่ฟันยางทำไมเนี่ย
นี่บอกเลยนะเพื่อนถ้าเป็นคนอื่นนะทักนี่โดนสอยปากแล้วนะ
คนอื่นเขามีกี่ซี่นะ
คนอื่นเขามี32ฉันเท่ไว้มี61
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยเอ้ย
เราเพื่อนกันทำไม
มันเพื่อนกันอยู่แล้วเพื่อนรักว่าแต่ว่าวันนี้แกมาทำอะไรวะเนี่ย
ฉันก็อยากจะมาออกกำลังกายนิดหน่อยวะ
อันนัตตมตนะกันนัตนอนั่นนะ นี่เหรอวะแกจะมาต่อยมวยเลย
เวลาออกหมัดออกไงอ่ะ
ทั้งกาดมาแล้วมือมาเลย มองเลยเพื่อน
นี่ขนาดแกใส่ถุงเท้าสั้นแล้วนะ เฮ้ยเพื่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อน
เฮ้ย พาฉันไปสอนมวยหน่อยดิ
ฉันรู้จักครูอยู่คนนึงเว้ยเฮ้ย
ชื่ออะไรอ่ะ
ครูคนนี้ฉันบอกได้เลยนะว่า อดีตเขาไม่ธรรมดา เขาเคยต่อยมวยแบบ
คุยกับใครอ่ะ
จ้า ไอ้ชื่นชมเขามากเลย
เขามีชื่อไหมมีชื่อแล้ว
แหวงแหวงลุงแหวง
ลุงแหวง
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 ลุงแหวง แหวง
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 แหวงแหวง
กูผิดตรงไหนเนี่ย เออก็แหวงแหวงแหวงกันเนี่ยแหวงปากกระฉีกกันเนี่ย
จากบัวขาวปะบัวขาว
บัวขาวรู้จักขอเบอร์โทรให้หน่อยดิ เออจะขอเบอร์โทรจากนักมวยเนี่ย
รู้จักสดไหมสดจิตรลดา
โอ้โหนี่ชื่นชอบเขามากเลย
เขาสอนมากับมือเลย
จริงเหรอ
เขาทรายเขาค้อนนี่สอนมากับมือเลย120,000จิตสอนมากับมือเลย
พูดเป็นเล่นไหม
อีเป็นเล่นที่ไหนลูก
คุยกับมึงนี่เหนื่อยมากเลยเนี่ย ท่านเลยรักแกจริงเลยว่ะ
เดี๋ยว ไอ้นี่ฉลาดมากกอดปุ๊บถอดปุดใส่เสื้อในเลยบ้าเลย
เฮ้ยจับมือเลยเพื่อน
เฮ้ย
ยังไงแกกับฉันต้องยืนเคียงข้างกันเสมอ
เฮ้ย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 
แกเฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย
ใครลุงอะไรนะ
ใครแหวง
ลุงแหวง
แหวง
โอ้ลุงแหวงเนี่ย หนูว่าไม่อยากไปประกวดเราหนูว่าเสียงดีจริงแต่หนูไม่เอาหนูไม่ชอบอ่ะ
เนี่ยนี่รู้จักโหน่งไหมลูก
โหน่งไหนครับ
โหน่งชาชาชา
อ๋อเขา
ตอนนี้เขาไปเป็นนักร้องแม่ชอบเขาอยากให้หนูเป็นแบบเขา
โอ้อย่าเป็นเลยแม่
อยากให้ดังแบบเขา
โอ้อย่าเป็น
แต่ว่าอย่าเหมือนเขาอย่างเดียวลูก
เป็นอะไรคะแม่
สกปรกอะลูก เดี๋ยวนี้ต้องฝึก
โอ้ยแม่ผมไม่ร้องแม่จะให้ร้องเพลงกับเพื่อน
แกอย่าเชื่อแม่นะเว้ย
ไม่อยาก
หาไม้ลูกเอาไม้
เพราะแกน่ะเหมาะกับนักมวยแกต้องเข้มแข็งนะเว้ยเพื่อนแล้วใบทองคำน่ะโอ้โห
ถ้าเกิดมันพลาดฟันขามา
ไม่ทั้งต้นเลยเหรอคะแม่
อ้าว
โอ้ย
โอ้
เอาลองดูลูก
อยากฟังบ้างอะแม่
ไม่ถ้าเกิดผมตามใจพ่อใจแม่เนี่ยผมก็ไม่ได้ตามใจตัวเอง
จอย
อย่างลูกคนอื่นเขาอย่างลูกพี่เทลลี่เมฆวัฒนาพาณิชย์อะไรเนี่ย
นั่นหล่อไม่ได้ครึ่งหนูเลยลูกเอ้ย โอ้โห
คือ
ไอ้หนูหล่อเขาเยอะลูกดูหุ่นด้วยลูกมาดูแล้วก็อยากดูอีก ผิดพ่อผิดแม่
เขาเหมือนใครอะหน้าเขาเหมือนใคร
เหมือนเจมส์ลูก
เจมส์
จิเนี่ยนะ
อ่ะโธ่อ่ะเถียงแม่ที่ลูกว่าไม่เหมือนอ่ะเถียงอ่ะเถียงเสียเหมือนไหมเล่า ข้างๆเนี่ยณเดชน์ยังไงอย่างนั้นลูกเอ้ย
แล้วด้านนี้แม่
โอ้โหด้านนี้ก็จะเหมือนเคนภูมิภูมิ
ด้านหลังอ่ะ
ด้านหลังหลวงพ่อ
เฮ้ย
นิมนต์ค่ะ
มีพระ
เนี่ย